เอาเผ็ด
ข่อยกินกับเขาวแล้วเนี่ยข่อยจำน้ำมันนี่
ยุ่มยุ่มยุ่ม ยุ่มยุ่ม
ออกเพชรออกเพชร
ตำยัง ปูม้า
ปูมา
ตำปูม้าส้มตำปูม้าใส่เส้นมาม่า ยุ่มยุ่มพี่น้องยุ่ม แซ่บแซ่บแซ่บนี่พัก ถ้าก็กินแบบอัตคัดเนี่ยแบบนี้แล้วมันจะค่อยแซ่บแบบบานๆ
มา
ให้คิด ใช่ <laughs> หลายมือหลายหยุม <laughs> มาเด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้
กินแล้วว่าประเดกดิบปวด
เห็นแต่มือบ่ให้เห็นหน้าคนกิน <laughs> บ่ให้เห็นหน้าคนกินนะ
อย่างบ่อยากนั่น
<laughs>
ดีป่ะนะ โอ้ยไม่เป็นไร
เอา
มาแต่บ่กินก็ได้
เนี่ยอย่าด่ามาสิแม่กันทีละ
มาแต่บ่กินดีก็ได้
อืมเรียกที่อ่อนเนื้อรถนี่
อืม
จะใส่
วางหกศูนย์ใช่ของเวยวางหกศูนย์